สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะมาพบมาพ้อกันอีกเส้นเก่า เส้นเคยมื้อนี้สิพาพี่น้องออกมาเกี่ยวข้าวเนาะเป็นมื้อแรก เอ้ยบ่แม่นมื้อแรกเป็นมื้อที่สองที่เฮา สิออกมาเกี่ยวข้าวเนาะเป็นมื้อที่สองเมื่อวานนี่ ออกมาเกี่ยวแล้วเป็นมื้อแรกแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่เฮาออกมาเกี่ยวเมื่อวานนี่ เกี่ยวได้ประมาณสี่ห้าไร่เนาะเกี่ยวเฉพาะแต่ตอนเช้า แล้วสิพาเบิ่ง นี่เนาะ มื้อนี้สิออกมาเกี่ยวต่อยเมื่อวานนี่ออกมาเกี่ยวเฉพาะแต่ ตอนเช้าตอนแลงบ่ได้เกี่ยว ฝนตก เนื่องจากว่าฝนตกมื้อ ตอนประมาณ สามสี่โมงอะไรก็บ่ได้เกี่ยวเลยขึ้นเลย เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่ง บรรยากาศทุ่งนา มื้อนี้ออกมาแต่เช้าเนาะพี่น้อง นั่นแหละตะเวนกำลังแดงขึ้น อันนี้ข้าวยังบ่ทันสุกเป็นข้าว เป็นข้าวเจ้าเออข้าวเจ้านั่นแหละ ข้าวงันยังบ่ทันสุก อันนี้คือไหนาที่เฮาเกี่ยวได้เมื่อวานนี่เนาะพี่น้องได้ประมาณ สี่ห้าไหเกี่ยวกะ ยากแหน่เนาะมันมีแต่หญ้าหญ้าแบบหญ้าแบบเป็นกกเข่าเนาะมันเกี่ยวยากเพราะว่ามันคล้องกับต้นเข่า มีแต่หญ้าพร้อมเพราะว่า อันนี้อันนี้เป็นนาดำเนาะพี่น้องเฮาดำเอา เฮาดำช่วงนั้นก็ ฝนบ่ตกมีน้ำเล็กน้อยดำแล้วก็น้ำแห้งปะแล้วก็ มีแต่หญ้าเนาะมีแต่หญ้าหญ้าขึ้นเลยหญ้าขึ้นท่วมเลยจนว่าสิบ่ได้เกี่ยวพุ่นแหละแต่ว่าสุดท้ายก็ได้เกี่ยว เนาะก็ถือว่าได้ ดีพอสมควรปีแล้วนี่บ่ได้เกี่ยวเลยพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวเลยเพราะว่า เฮาดำแล้วฝนทิ่มช่วงเลยฝนฝนบ่ตกเลยก็เลยเข้าเฮาตายบ่ออกเลย หญ้าขึ้นเต็ม บ่มีเข้าพอดีเลย นี่เนาะอันนี้คือเฮาเกี่ยวได้เมื่อวานนี่ประมาณสี่ห้าไร่ เข้าคนบ่ทันสุกก็มีหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่ข้าวงั้นเฮาบ่ได้ใส่ข้าวงั้นคือเพิ่น ข้าวเฮาก็เลยสุกก่อน ไร่นี่เกี่ยวแล้วเมื่อวานนี่เกี่ยวแต่ว่า บ่แล้วเออเป็นยังบ่แล้วฝนตกพี่น้อง เกี่ยวกำลังได้ ผู้ได้ผู้ละสี่ห้าพรนี่แหละแล้วก็ เอ่อฝนตก ฝนตกแล้วก็หญ้าเลยขึ้นเลยเส้นกันแล้วแต่เมื่อวานนี่แหละอันนี้ก็ยังบ่หลายดอกน้ำบ่หลายพี่น้องประมาณ ว่าจะให้ก็สัตว์ สิบไร่เนาะ ประมาณสิบกว่าไร่นาทงนี่บ่หลายเฮ็ดเฮ็ดนาหลายทง เอ้อชื่อว่าหลายทงก็บ่แม่น หลายทงชื่อว่าหลายทงก็บ่แม่นเพราะว่าทงละน้อย <laughs> ทงละสิบไร่ว่าเป็นบ่อนจะบ่สี่สามสี่บ่อนเฮ็ดนาสี่บ่อน บ่อนนี่ มาเกี่ยวเป็นบ่อนแรก ยังประมาณยังประมาณสามไร่สามไร่เนาะ เกี่ยวมื้อนี้ก็คือสิแล้วในตอนเช้าแล้วก็ไปเกี่ยวบ่อนอื่นไปเกี่ยวไปเกี่ยวทุ่งนาต่อใกล้ๆกันนี่แหละ มื้อนี้ออกมา กับน้องกับนุ่ง ออกมาสามคนออกมาเกี่ยวถ่ายังบ่ได้กินข้าวพี่น้อง เพราะว่าออกมาเขาออกมาแต่เช้า ออกมาเกี่ยวเพราะว่ายามมันบ่แล้วนะ เกี่ยวมาแต่เช้าก็ถ้าเกี่ยวแต่เช้าเลยก็ เผื่อซวยก็ได้หลายเติบแล้วก็ เอื้อยออกมาตำลังมาส่งข้าวกินกินข้าว ออกมาเกี่ยวแล้วก็รอคอยถ้าเขาจะหับติบข้าวมามื้อใด <laughs> น้องพี่น้องอันนี้เป็นข้าวดำ พวง พวงคือน้อยเลย แต่ว่าได้สำนีก็ถือว่าดีเลยเนาะปีแล้วนี่ก็คือว่าวหั่นแหละบ่ได้เกี่ยวเลยปีแล้วนี่แม่นบ่สัตว์บ่ได้เกี่ยวเลยบ่ ตรงนี้ได้เกี่ยวบ่ ได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้เข้าประมาณจักสอบกว่า สามสี่ สอบบ่ ได้สำนั้นแหละประมาณ สามสี่ สอบเพราะว่า ข่อยบ่ได้อยู่ปีแล้วนี่เนาะบ่ได้บ่ได้อยู่บ้านไปไทย ไปไทยได้ประมาณเจ็ดเดือนพี่น้อง เขาไล่มาซ้ำโควิดพอดีถึกช่วงโควิดมาข่อยไปเดือน เดือนกันยาวันที่เจ็ดฮอดเดือน มีนาวะมีนาเมษานี่แหละ พอดีโควิดมาเลย เขาไล่มาเลย <laughs> ได้มาเลย มากับพอดี ว่าสิได้ไปเลยมีความหวังว่าสิได้ไปก็บ่ได้ไปเลยบัดนี้เพิ่นปิดด่านปิดอิหยังเรียบร้อยบ่ได้ไปอยู่บ้าน นอนอยู่เรือนฮักกะได้ออกมามื้อนี้แหละมาเกี่ยวข้าวนี่แหละ ชมบรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆพี่น้อง เกี่ยวซ่าเพื่อสิแล้ว ใครแต่ว่าหลายคนสี่หาคนก็ถือว่าหลายแหละสอยกันเกี่ยวแป๊บเดียวก็ แล้วบ่โดนดอก เนาะ เออ
One hour later.
กินข้าวพี่น้องกินข้าวยังบ่ได้กินข้าวเช้าออกมาเกี่ยวข้าวก่อน ออกมาส่งข้าวกินข้าวก่อนจึงลงเกี่ยวต่อ
อืมเนาะ
มีอันนี้อันนี้ลาบลาบเลยยังลาบนอนเพีย <laughs> เหมือนลาบแกมักพริก อาหารโปรดอะไรก็เป็นอาหารประจำมื้อ
ปิ้ง
กระสมผักปิ้ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตอนแรกเออ
กูบ่กล้าจำ
โอ้ยกูหลง
กินข้าวแล้วเกี่ยวข้าวต่อพี่น้องบ้านนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินข้าวอิ่มแล้วลุยงาน สมาชิกมาครบเลยเนาะผู้อยู่ทั้งผู้เกี่ยวคนละส่วนคนบ่ถือกัน
One hour later.
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยเผื่อแล้วเมื่อย ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะพอดีแล้วเลย เกี่ยวตั้งแต่เช้าพุ่นแหละ หากันแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับธงนี้ ตอนแรงลงธงใหม่ เหือแล้วเหือแตกเหือแตนฮ้อน ใครแต่บ่แดดปานใดเนาะพี่น้องมื้อนี้พอดีอากาศพอดีดีเนาะ พอดีครึมๆว่าสิแดดกับบ่แดด นี่แหละนะพี่น้องยังสองไห่แหละ ยังไห่นี่แล้วก็ ไห่นี่ ยังไห่ใหญ่ กายหันแล้วเหลือสองไห่ที่ยังบ่สุก ก็คือสิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก็สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิป